ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับอ้างว้า
บริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ
ให้รางวัลชีวิตเขา
หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน
ไล่อับปาง
เสนอ
เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอมีมากมาย หญิงและชาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
หลายหลายวัย
หลายๆอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกของเรายังคงประสบภัยน้ำท่วม
ได้ค้นหา
ยังรอน้ำจิตน้ำใจที่จะซับน้ำตาให้กับผู้ที่ระทมอยู่ในน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้
ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา
บริษัท MSS Cable TV ของเราเป็นอีกองค์กรในท้องถิ่น
การเวลา กลืนเขาไป
ที่เป็นสื่อกลางในการรับบริจาคสิ่งของ
ไม่เลี้ยวแล
ได้นำของเหล่านี้จากคนจังหวัดพิษณุโลกที่มอบให้
คุณค่าเขา
ไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในหลากหลายอำเภอ
มีเพียงเงา ใครไม่เห็น
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ ในรายการมุมชีวิตสัปดาห์นี้ค่ะ
แอบซ่อนเร้น
สนับสนุนโดย บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดปีนังค้าวัสดุก่อสร้าง 1996 สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดพิษณุโลก และหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน รอบรู้ทุกข่าวสาร ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ก้าวไกลไปกับการทำงาน เพื่อปากท้องประชาชน กับรายการ รอบรั้วอบจ.กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ทุกพุธแรกของเดือนหลังรายการทำกินถิ่นเกิด ทางช่อง 1 และช่อง 2 MSS Cable TV ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล 081 533 1755
อ้าวป๊อก ไปเตะบอลกันเถอะ
เฮ้ยป๊อกไปเที่ยวอะไรดีกา
เฮ้ยป๊อกคนกำลังขาดไปช่วยกันหน่อย
เฮ้ยแต่ไปกับพวกเราสนุกนะเว้ย
ความฝันของกูอะ ถ้ากูเรียนจบกูจะต้องเป็นวิศวกรให้ได้
กูนี่ฝันไว้ กูอยากเป็นแฮกเกอร์ที่เก่งที่สุดในโลก
กูอยากเป็นแท็กซี่ เพราะกูจะมีออฟฟิศเป็นของตัวเองเว้ย แอร์ก็เย็นด้วย สบาย
ความคิดกู กูจะเป็นตำรวจ แล้วกูจะมาจับพวกมึงทุกคนเลย โทษฐานเอายามาให้กู
ถ้าวันนั้น ผมเลือกที่จะเล่นฟุตบอลกับเพื่อน ผมก็คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ผม เลือกที่จะทำให้พ่อแม่ผมเสียใจ ผมอยากมีโอกาสเลือกใหม่อีกครั้ง
โอกาสดีๆในชีวิตคุณเลือกได้ อย่าปล่อยให้ตนเองตกเป็นทาสยาเสพติด โดยไม่ได้เลือก เยาวชนห่างไกลพ้นภัยยาเสพติด โดยกองทัพภาคที่ 3
จากปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นทุกภูมิภาคของประเทศไทย รวมทั้งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราด้วย สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยอย่างแสนสาหัส ท่ามกลางความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินไปไม่น้อย บางคนพืชสวนไร่นาเสียหาย แทบหมดเนื้อประดาตัว บางครอบครัวต้องสูญเสียสมาชิกไปจากการจมน้ำหรือจากอุบัติเหตุขณะทำมาหากินกับสายน้ำท่วม ยิ่งนานวันขึ้นยิ่งหมดหนทาง รายได้หดหายไปในพริบตา บวกกับภาระหนี้สินล้นพ้นตัว แต่ก็ยังนับว่าเป็นความโชคดีเข้ามาเยียวยาความเดือดร้อนได้บ้าง ของทางภาครัฐ รวมทั้งภาคเอกชนต่างๆ ที่หยิบยื่นน้ำใจ ความห่วงใยคนไทยด้วยกัน ในขณะที่องค์กรท้องถิ่นอย่างเรา บริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลก ภายใต้การนำของนายณัฐชัยอักษรดิต ประธานบริษัท MSS Cable TV จำกัด ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในฐานะที่เป็นองค์กรที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมคนพิษณุโลกได้ร่วมด้วยช่วยกันโดยตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของต่างๆที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งได้รับน้ำใจจากชาวตลาดทุกตลาดชาวชุมชนทุกชุมชนในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริษัทห้างร้านระดมนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าน้ำดื่มและเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้กับ MSS Cable TV ในฐานะที่เป็นสื่อกลางความช่วยเหลือโดยการลำเลียงสิ่งของที่ได้รับการบริจาคไปส่งมอบให้ความช่วยเหลือถึงมือผู้ประสบภัย ในพื้นที่บ้านใหม่สุขสำราญตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิราม ต่อด้วยตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำรวมถึงตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและโรงเรียนวังอิทกอำเภอบางระกำทุกครั้งที่ทีมงาน MSS Cable TV ร่วมกับกองบิน 46 นำสิ่งของจากผู้ใจบุญไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งได้รับการต้อนรับจากประชาชนทุกพื้นที่ที่รอคอยความช่วยเหลืออย่างอบอุ่นและร่วมสร้างรอยยิ้มบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ดีใจจ้าดีใจมากเลยจ้าที่ช่วยเหลือจ้าดีใจจ้าขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นไงครับที่บ้านเป็นไงครับน้ำท่วมเยอะไหมครับ
ดีใจมากๆน้ำท่วมจานสองกระไดสองขั้นค่ะ
เหรอ
กระไดสองขั้น
โอ้ยสองขั้น
จ้า
อ๋อบ้านป้าเป็นสองชั้นเหรอครับ
ไม่ชั้นเดียวจ้าแต่ท่วมกระไดสองขั้น
ชั้นเดียว ครับครับเคยวัดน้ำดูไหมเคยลงไปวัดน้ำดูไหมสูงขนาดไหนครับ
จ้า ก็ประมาณแค่นี้ค่ะ
เหรออ๋อ โอ้ก็ลึกแล้วเนาะ
จ้า
ลำบากมากไหมครับ
ก็ ลำบากค่ะเวลาถ่ายจะลำบากหน่อยค่ะ
ทุกปีไหมคะทุกปีไหมอย่างนี้
ไม่ทุกปีจ้ะ
เพิ่งมีปีนี้เนาะ
ก็ตั้งแต่38ค่ะ38ก็ห่างมานาน
มาปีนี้นับว่าลำบากมากๆเลย
จ้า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 
แต่ลูก
โหลำบากแย่เลย
แล้ววันนี้ดีใจไหมครับที่ทางบริษัทเขา
ดีใจจ้าโหดีใจเลย
MS เขาเอา
ดีใจมากๆเลยจ้าที่มาช่วยเหลือนะ
สิ่งของมาช่วยเหลือ ครับ
ดีใจจ้ายุวโนสุขังพลัง ขอให้แม่ทำมาค้าขึ้นให้อยู่ดีกินดีมีความสุขนะให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะลูกนะ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนจ้าทำอะไรก็ได้เงินได้ทองไหลมาเทมานะจ๊ะ4-5
อายุมั่นขวัญยืน
วันแล้วเนี่ย จากก็ ท่วมจากก็วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ยายก็ไม่จำ เครียดของอะไรก็ตายหมด ตายหมดเลย ขนุนมีลูกได้3 ปีเนี่ยมันต้องตายเพราะว่ามันมีลูกติดอยู่กี่ไหม
กว่าจะไม่ได้มีกินนะลูกอยู่คนเดียวด้วย อยู่คนเดียวจ้ะ
คุณเปีย
เพราะว่าเป็นกันทั่ว
ครบ
จ้ะ
ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะคะ
ไหมคะเดี๋ยวนะคะ ตามชื่อก่อนนะคะเปรียว
จ้ะ
ยายอยู่กี่คนคะ
อะไรนะคะ
คนเดียว
คะ
หน้าอกเลย
มันตรงนั้นมันลึกจ้ะ
คุณเปียกคนไหนคะ
ลึกไปเงี้ย นั่งก็ไม่รับนอนก็ไม่ได้
ใครรับแทน
เครียดของมันตายเนาะ
เลย
แล้วก็เดี๋ยวก็เผื่อมันไม่ตายยายจะได้เก็บขายทีละบาท10 บาทได้มั่งอะ
แทนคุณเปียกนะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วก็ได้เงินเดือนเดือนละ 500ยายก็ไม่ค่อยจะกิน
อันนี้เราต่อหมู่ 9เลยนะคะหมู่ 9 ครบ10ต่อหมู่9เลยคุณโกสสีทองคล้าย
แล้วก็ทุกข์ร้อน เขาก็บอกไม่ต้องไปเครียดไปเครียดมันอดไม่ได้หรอกลูกอดไม่ได้
เลยค่ะคุณกินไร้เร่ง
เพราะว่าอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ
เงียบ คุณสมศรีสุขแท้
เราต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ย
ครบไหมคะ คุณตลับคงคุ้ม
มันก็เครียดเหมือนกัน
เบาค่ะ
นอนไม่หลับ
คุณอะไรคะ
ที่อื่นเขาก็เป็น
ลังเลใช่ไหมคะ
เป็นเขาอยู่กันหลายคนก็มีลูกหลายคนนะลูกยายก็มีลูกแต่ว่าอย่างว่าต่างคนต่างจนเขาก็ทำมาหากินของเขา
ลังเล ค่ะพอก่อนค่ะ งั้นสุดแค่ตลับก่อนค่ะโอเคค่ะ
เราก็ทำกินของเรา แต่เราก็ทำอะไรกินไม่ไหวแล้ว
บ้าน
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ทำครัวได้ไหมคะในข้าวกับปลาอะไรในครัวได้
ต่อเลยนะคะ
ทำได้จ้ะแต่ว่าเสียใจว่าของอะไรเราปลูกไว้มันท่วมหมด
คุณรังเลค่ะคงคุ้มอายัว
มันจะตายแค่นั้นแหละ
คงคุ้ม
เดี๋ยวปลูกใหม่
พัชราพรคงคุ้ม
ปลูกใหม่ตั้ง 5 ปีนะมาอย่างขนุนอะไรเงี้ยกว่าจะได้กิน 5ปีนะลูก
คุณวิเชษฐ์เอี่ยมสำอาง คุณสมศักดิ์เอี่ยมสำอางคุณงามพลนาคทอง
ขนาดซื้อต้นเข้ามาท่วมไปทีแล้วนะเมื่อก่อนท่วมไปแล้ว
นะคะยืนให้ตรงจุดเลยนะคะคุณดาวลอยคงคุ้ม
เอามาปลูกใหม่พอจะมีลูกขนาดท่วมไม่แก้วเงี้ย
คุณอุมาพร
มันก็แย่เหมือนกันนะลูกเนาะ
อุมาพรคนไหนคะ
ขอหน่อยค่ะ
เงียบ
คุณขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้อายุมั่นขวัญยืนขอให้
ปรากฏผลครบไหมคะ จะ
ทำอะไรก็ขอให้ได้เงินได้ทองเนี่ยนะมีศักดิ์ศรีใหญ่โตขอให้
ค่ะ
เจริญเจริญไปชนะพระคุณ อุตส่าห์มาให้พวกยายกินกันสาธุขอบ
ขอแสดงความดีใจกับ
นะครับทำให้เราแข็งแรง
หมู่บ้านวายทก
เลือดลมสูบฉีด
และคณะครูและนักเรียน
หน้าตาจะสดใสเป็นสีชมพู
วันนี้ผมดีใจ แทนท่านและปลื้มใจผู้มีพระคุณ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ที่ได้มีความเมตตาอนุเคราะห์โดยเฉพาะ
เอาละครับน้องท
บริษัท MSS ผู้สื่อข่าวท้องถิ่น
หารจะลืมเอาเพียวลิขุมาแจกด้วย
และ ทีวีช่อง 11 ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์
ครับขอบคุณทาง
ร่วมกัน บริจาคทรัพย์สิ่งของ
พระคุณเจ้านะครับ
สิ่งประทังชีวิต
ที่เอานะครับ
ของผู้ปกครองเด็กและชาวบ้าน
วิธีการขอบคุณพระคุณเจ้าเราจะทำยังไง
หมู่บ้าน อีทก และโดยเฉพาะผู้จัดการบริษัท
พนมมือ
MSS
อนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทำยังไงครับ3 ครั้ง
และกองบิน 406 ที่ให้ความอนุเคราะห์
3ครั้งนะ
ขนข้าวของ
1 2 3
สิ่งที่ประทังชีวิต ของประชาชน
สาธุสาธุ3 ครั้งเอาใหม่
ของนักเด็ก
3 1 2 3
ของนักเรียนทุกคน ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และท้ายที่สุดนี้ผมก็ ขอขอบพระคุณ
แม่วันนี้นะครับที่
แทน นักเรียนแทน
นักเรียนที่นี่น่ารักจังเลยอ่ะนะครับเห็นว่ายน้ำกันโอ้โหโป๊เลยนะ
โรงเรียนแทน ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ที่ท่านได้
ถอดเสื้อกันเลยนะ
สละ ทรัพย์
ชุดว่ายน้ำไม่ต้องแล้ว
สิ่งที่มีค่าท่านโดยเฉพาะเวลาอันมีค่าของท่านได้มา
ครับวันนี้มีดีเจแก้วฟ้านะครับเสื้อสี
ให้ความอนุเคราะห์ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงณโอกาสนี้
อะไรเนี่ยบานเย็นนะครับ
ขอขอบพระคุณมาก
ให้
ลำบากมากเลยค่ะถนนก็พังน้ำไหลแรงมากเลยค่ะ
ฐานิกาคนไหนคะ ฐานิกาชมอาสาอ่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงครับที่ทางบริษัท MS Cable TV เอาของมามอบให้ฮะ
เศรษครบยังคะ
ก็ดีใจมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เศรษฐวุฒิศรีเพชร
ที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใย
อีกหนึ่งคน เศรษฐวุฒิมินเจริญภูมิรินเจริญมา
ปลูกกล้วยปลูก นี่นงนี่หนาวไอ้ท่วมหมดมะพร้าวอ่ะ
ชื่อยาว
แล้วท่วมนานยังครับ
ปันภาษาอ่อนบำรุงคนไหนลูก
ท่วมจากก็วันแม่น่ะ
วันนี้เป็นไงดีใจไหมครับที่
รัติการคนไหนคะ
ดีใจอ่ะ
รัติการสุขสังคนไหนคะมาลูกมา
ที่บ้านน้ำท่วมเยอะ ปานเอวนี่แหละ
วาลิสมิ่งมิตรจากกฤษเขียวขำ
มันลำบาก
จากกฤษเขียวขำ
ลงบ้านก็อยู่กับเรือเลย
พาคินสินทชัย
ลำบากมาก
ดีใจไหมที่ทางบริษัท ให้การช่วยเหลือวันนี้ครับ
ก็ ดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือ
พาคินมาอย่างไรล่ะ
ก็แค่คอกว่าก็มี
ต่อ
เพราะว่าช่วงโน้นจะลึกมันเป็นแอ่งนะ
ต่อเลยค่ะ พัชราวิชัย
ก็คนที่เขาท่วมเยอะมันก็เยอะนะ
พัชราวิชัย ชลกรมาศบางอ่อน
บริษัท
สุภานันท์มิ่งมิตร
แจกของช่วยเหลือ
สุภานันท์มิ่งมิตร
สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็นกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ MSS นะคะได้ร่วมกับทางกองบินแล้วก็ สื่อมวลชนนะคะหลายแขนงนะคะที่มาช่วยกัน นำสิ่งของที่ได้รับการบริจาคทั้งหลายนะคะจากพี่น้องประชาชนจากการถ่ายทอดสดที่รับบริจาคที่หน้าบริษัท MSS นะคะวันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่บริษัท MSS ได้นำสิ่งของเหล่านี้มาบริจาคให้กับเด็กๆที่โรงเรียนวัดวังอีทกนะคะที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมแต่ถึงจะน้ำท่วมอย่างไรนะคะน้องๆก็ยังรักการศึกษานะคะแล้วก็พากันมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ก็โรงเรียนนี้น้ำท่วมนะคะแต่ว่าก็มาเรียนกันที่ศาลาของวัดนะคะก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเด็กๆรักการศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองก็รักการศึกษานะคะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมเราเองในฐานะสื่อก็สนับสนุนด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็นำสิ่งของที่พี่น้องประชาชนช่วยกันบริจาคนำมาบริจาคในครั้งนี้ค่ะ
ทหารประชาสัมพันธ์ของกองบิน 46 ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการกองบิน 46 ให้มาร่วมแจกของยังชีพให้กับ หมู่บ้านตำบลวังอีทกอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกครับที่ถูกน้ำท่วมครับ เราก็ทางบริษัท AIS ได้ขอกำลังพลไปเราก็เลยมาช่วยแจก ถ้ามีอะไรที่จะให้ทางกองบินช่วยเหลือก็ติดต่อไปได้นะครับที่แผนกกิจการพลเรือนกองบิน 46 ครับผม
สนับสนุนโดย บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดปีนังค้าวัสดุก่อสร้าง 1996 สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดพิษณุโลกและหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทูข้าวผัดแกงเขียวหวานข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวไข่ห่ออาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องกับร้านอาหารจานเดียวอยู่ถนนพระองค์ขาวติดโรงแรมเกียรติวิมล 081 533 1755
อ้าวป๊อกไปเตะบอลกันเถอะ
เฮ้ยป๊อกไปเที่ยวอะไรดีกะ
เฮ้ยป๊อกคนกำลังขาดไปช่วยกันหน่อย
เฮ้ยแต่ไปกับพวกเราสนุกนะเว้ย
ความฝันของกูอะ ถ้ากูเรียนจบกูจะต้องเป็นวิศวกรให้ได้
กูนี่ฝันไว้แล้ว กูอยากเป็นแฮกเกอร์ที่เก่งที่สุดในโลก
กูอยากเป็นแท็กซี่เพราะกูจะมีออฟฟิศเป็นของตัวเองเว้ยแอร์ก็เย็นด้วย สบาย
ความคิดกู กูจะเป็นตำรวจ แล้วกูจะมาจับพวกมึงทุกคนเลย โทษฐานเอายาใส่
ถ้าวันนั้น ผมเลือกที่จะเล่นฟุตบอลกับเพื่อน ผมก็คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ผม เลือกที่จะทำให้พ่อแม่ผมเสียใจ ผมอยากมีโอกาสเลือกใหม่อีกครั้ง
โอกาสดีๆในชีวิตคุณเลือกได้ อย่าปล่อยให้ตนเองตกเป็นทาสยาเสพติดโดยไม่ได้เลือก เยาวชนห่างไกลพ้นภัยยาเสพติดโดยกองทัพภาคที่ 3
ทางรายการขอขอบคุณบริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลก บริษัท 5 ดาวเคมีภัณฑ์จำกัดสาขาพิษณุโลก กองบิน 46 และหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน รวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต และทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาให้การช่วยเหลือชาวบ้านตำบลท่าช้าง ตำบลท่านางงาม ตำบลจอมทอง และโรงเรียนวัดวังอิทก อำเภอบางระกำ ที่ประสบภัยน้ำท่วมมาเป็นเวลานาน ชาวบ้านรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ที่ทุกๆหน่วยงานเข้ามาให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ และในสัปดาห์นี้ ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณ บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัด บริษัท 5 ดาวเคมีภัณฑ์จำกัดสาขาพิษณุโลก และห้างหุ้นส่วนจำกัดปีนังค้าวัสดุก่อสร้าง 1996 ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านพบเห็นคนยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆต้องการความช่วยเหลือกรุณาแจ้งมาได้ที่รายการมุมชีวิตซึ่งทางรายการจะได้ประสานถึงหน่วยงานต่างๆเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่านกรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิตตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการและนี่ก็คืออีกหนึ่งความดีที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทำความดีถวายพ่อหลวงของเรา สนับสนุนโดยบริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดปีนังค้าวัสดุก่อสร้าง 1996 สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดพิษณุโลกและหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทูข้าวผัดแกงเขียวหวานข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวไข่ห่อ